เดี๋ยวต้อง
วางขึ้นบอกเลยนะบ้านเลยที่นักบอก ไม่กลายเป็นเรื่องแบบผมชอบเป็นว่าตกจริงๆนะพี่ทัศน์เก่งมากเลยที่แบบหลักหน้า นะแล้วหาคนหนักๆอยู่ฝั่งนะ เล่นฝั่งข้างเป็นโคตรยากเลย
เออ
โดนแม่งก็โดนตก
เบียร์ มีพวกเบียร์เบียร์กดเราแยะเบียร์กดเราแยะ เอาลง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  เจน เยี่ยมครับ
เดี๋ยวว่าเดี๋ยว ว่าแล้วทำไม
เกมที่หลุดเยอะโทษทีนะ
แต้มมันไล่ๆกันแล้วมันไม่ขึ้นเลย
เออ
เอาชนะ
ผมชนะพี่
ไม่ผมผมไม่ชินเลยที่แบบพอพอแต้มมันไม่ขึ้นแล้วมันเหมือนไม่เร่งอะพี่
จังหวะ
เร่งไม่ขึ้น
มันต้องอึดอ่ะมันต้องอึดอ่ะ
เล่นเล่นก็ต้องเล่นให้จบนะถ้าเล่นไม่จบเนี่ยเป็นเรื่องเลย
เออ เกมเหนียวๆนะ
ตีตีล่างไม่ได้พี่ตีแจกไม่ได้แบบแรกๆมันไม่ได้เลย
ถ้าแบบตีเล่นตีแกล้งได้อยู่
มันต้องแต้มไหลอย่างนั้น
พี่เคยตีประมาณสิบห้านาทีแล้ว ที่อยู่ห้าแต้มเอง
โอ้ยจะเจออย่างเงี้ย
พี่คูเปอร์เมื่อกี้พี่เบียร์กับช้า สิบห้านาทีแล้วเอาลงไง ลงอ่ะไหวปะ ลงไม่เอา
ตีแต่ลูกตัวที่แบบว่าสอง
โคตรเหนื่อยเลย เอาเพียงพอตีได้นะไม่ตีไม่ได้ไม่พอ
สนุกดี ได้แก้เกมดีลูกมัน
ทุกที
ใช่ เพราะผมจะปรับไมค์เซตอยู่ว่าแบบ เขาตีได้เราก็ต้องตีได้
เออ
แบบไปโทษลูก
เรียกว่าแบตบางทีวันไหนแม่งดีก็ดีวันไหนไม่ดีก็ไม่ดี
ส่วนใหญ่ก็นอนอ่ะนี่
อืม
คือสไตล์ถ้าแบบคุยกันแบบลูกเตอร์มันยังตกได้ ก็ก็เหนื่อยเหมือนกัน
ยกเว้นว่าตบแล้วก็ซ้ำได้อะครับ แต่ก็ยากอยู่ดีเพราะลูกมันขึ้นมันก็สั่น
ก็รอคำตอบแบบ
มาวินไปตีบางบางแว่มั้งปะ
ที่ไหนเลยไม่รู้
บางแว่ห้าสิบ
ไม่รู้
เอสเอ็มอ่ะ เอสเอ็มบางแว่
อ๋อน่าจะเคยไปทีนึงที่ขับมันยาวใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ปะวะขึ้นไปชั้นสองอ่ะเออชั้นสอง
อืม น่าจะใช่ครับ
พี่เอมีรุ่นน้องอีกคนหนึ่งชื่อน้องการอ่ะหน้าหยอง
อ๋อรู้จักพี่ผมตีกับพี่เขาอยู่
เหรอ อ๋อน้องการลงโอเพ่นมามาลงกับพี่เอ เมื่อก่อนน้องการก็ตีตีโต้แล้วก็ไปตีนู่นอ่ะแล้วมาหาพี่เอ
อืมใช่พี่
เจอปิ๊กว่ารู้จักปิ๊กมั้ย
ไม่น่าครับ
แต่ก่อนเจอกันไอยังเด็กๆอยู่เลยตอนโจเจอเป็นหนุ่มทักพี่เอพี่จำไม่ได้ หล่อ
พี่เบียนพี่กันก็ตีดี
ดีดีดีตอนนี้น่าจะดีกว่าเดิมเยอะเลยมั้ง
แต่ก่อนนะเคยคิดว่าอยากจะตบยังไงให้หนักให้หนักให้หนักตอนนี้อยากอยากจะตบยังไงให้ไม่หมดไม่หมด
ผมว่าตีไงก็ได้อย่าหมด
ตียังไงก็ได้อย่าหมด ขอให้ตบไม่แรงเท่าต้นเกมก็พอใจแล้ว ไม่ไหวว่ะอยากลงให้ เหนียวชิบหาย
มาวินปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะ
ปีนี้สิบหกครับ
อันนี้สิบสามสิบสี่ ดูตัวต่างกันเลย
ดูความไม่ยอมสวย
ลูกใครครับ
ลูกเจ้าของหลานเจ้าของเก่า
พี่ปองเหรอ
ไม่ใช่ครับ
พี่ปองเขาเจ้าของคนไม่มีเลย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ อันนี้หลานเจ้าของ พี่ป๊อก น้องสาวเป็นได้
อ๋อไม่ใช่เลยไม่ใช่ คุณ เพราะว่าผมเคยเจอ
น่าเจอที่ตีโต้กับคุณนิกมั้ง
ปีที่แล้ว
คุณนิกอะ
แม่เมื่อปีที่แล้วมังกรตัวเล็กด้วย
ตัวเท่านี้เหรอ
ถามมังกรก็จะเสียไม่เปอร์เซ็นต์
ผมวัยนี้นี่ผมก็ เริ่มติดต่อแล้วพี่ เรารักดีนะพี่ใหญ่
พอแล้วพอแล้วแก่แล้ว
ใช่พี่โอ๊ต
เข้าไหมครับพี่โอ๊คเข้าไหมครับ พี่เอไม่อยู่
ไม่จริงเหรอ
พี่เอไม่อยู่ก็ไม่มีอยากคุยเลย แต่พี่พี่โป้งจะเข้าครับ โป้ง
แล้วพี่เอไปไหนอ่ะ
ไปโอ้โห ทัวร์ยุโรป
เคยตีกับน้องแล้วจำได้
ที่ตีโต้ป่ะ
ใช่ป่ะ ตีกันน่าจะสองครั้งแล้วอ่ะ เหมือนเจอน้อง
แต่ไม่เคยแบบ ขาดอะพี่ขาดสัสๆเลยอะ โดนคุมหมดเลยอะดิ
ตีกันสองครั้งแล้วมั้งสองครั้ง
ไม่น่า แต่ผมผมผมพอคุ้นอยู่
อิสรภาพเลย
อ๋อ นึกออกแล้วพี่
เจออิสรภาพด้วย น่าจะเจอไอ้แม็กด้วย
วันนี้เจอพี่เบียร์พี่เบียร์เขาเมียเขาทำงานที่เดียวกันเดียว
อ๋อพี่เดียวอ่ะพี่เดียวอ่ะ
เมียเขา
เมียเขา
เออ
อ๋อเมียพี่เบียร์คนนั้นเสื้อดำ
เนี่ยคนละเบียร์คนละเบียร์กันเบียร์พี่เบียร์พี่อ่ะ
สวัสดีครับพี่
พี่โอ๊ควันเดียวพี่
เบียร์พี่ซีกับพี่พี่เบียร์
เจอกัน ที่ตอนที่สามแปดอ่ะพี่เบียร์ หน้าตีตีอ่ะ
เมื่อกี้นั่งตรงไหน
เมื่อก่อนตีกับพี่ตั้งแต่สวนสงบอ่ะพี่เบียร์
อ๋อเบียร์รู้แล้วเบียร์ผมแสกกลางรู้แล้ว
เออ
ทำงานที่เดียวเอ
เมียเขาเขามาส่งเมียเจอบอกพี่พี่
เมียเขา
ผมพี่พี่คุยกันปกติใช่ไหม
ปกติไม่ได้ทะเลาะไม่มีอะไรแต่ก่อนชอบเรียกเขามาก็วิ่งพูดวิ่งกันตีอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยโคตรมัน
อ๋อ เขาบอกว่า แล้วผมบอกให้พี่มาตีกับพี่ผมอ่ะแต่หน้าเขาตึงๆหน่อย
ไม่ตึงหน้าเหมือนคนเมาอ่ะแต่แม่งไม่กินเบียร์นะพี่เบียร์แต่ไม่กินเบียร์
บอกเนี่ยมาตีผมเลยพี่พี่ป๊อปมาตีผมเนี่ย
เขาไม่ถามหรอกป๊อปไหน
เขารู้อยู่แล้ว
ไม่แน่หรอก เขาชอบเขาชอบสนิทกับ พี่ป๊อป ป๊อปตอนนี้ป๊อปมือซ้ายมันไปตีกวนตีเดียว แต่ตีเดียวปล่อยไปเถอะขาเราแม่งอย่างนี้อย่าไปตีทรมาน
เล่นเดี่ยวอ่ะ
เจริญนครไง
ซอยสิบทับหนึ่งพี่เอกเคยเห็น
ไอ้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 อันนี้กู เมื่อวานเจอไอ้ บอกว่าพี่ป๊อป วันอังคารเข้ามาอัดกับพวกผมหน่อยไอ้ ดูร่างกายพี่ด้วยดู speed ตัวเองด้วย
พวกนี้มันขยับตัวหรอ
ตีร่างกายพังหมดอ่ะช้ำอ่ะ แล้วอย่างเงี้ยเนี่ยมันออกกำลังกายพอดีพอดี
นี่ขยับขนาดเมื่อกี้แบบพยายามขยับตัวตลอดเหนื่อยไม่ไหว
ไอ้นั้นขยับยิ่งกว่านี้ น้องเคยตีกับไอ้เบน ไอ้บอมการมาดี
ที่
โค้ชบอม
คุณ
โค้ชบอม เบนเบนบินได้อะ
ที่ อ๋อที่อ๋อเคยดีอยู่รอบหนึ่งพี่
เบนเขา ไวจัดเลยอะไวทั้งไวทั้งหนักอ่ะ
ไวไวแน่นอยู่พี่ไวแน่นนะ
แล้วแม่งหน้าหน้านี่ไม่ได้อ่ะห่างเน็ตนิดเดียวแม่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แม่งเรียกพี่ไปตี
แล้วคู่นั้น
พี่ไปทรมานร่างกายเราแก่แล้วแม่งวัยรุ่นอยู่เลย
เอ่อ บอมการพบกับ บอมการพบกับเอ่อ ปริญญาวัฒน์ลงคู่กันโอเพ่น
มันก็เอาเงินไปเถอะ ไอ้บอมกับไอ้ต้นเหรอ
ใช่ เราบินเอาทีมชาติมาเลย
ที่ออฟเคยถ้าคู่ก็น่าจะคู่พี่
เอามาเลยหนัก
ออฟจากกิจเหรอ
หนัก
แต่ว่าแกพังแล้วพี่ไม่รู้แกจะตีหรือเปล่า
ร่างกาย ออฟจากกิจหนักอยู่
แต่ไม่รู้ไม่รู้ speed อะไร
ต้นมันตีตลอดต้นแม่งซ้อมแล้วแม่งลดน้ำหนัก โอ้โหตอนนี้แม่งฟิตกว่าเดิมอีกไอ้ต้นอ่ะ
เลิกไปแล้วไม่ใช่
ตอนแรกมันอ้วนมันปล่อยตัวไปทีนึงตอนนี้มันกลับมามันเหมือนมันแข่งมีรายการแข่งรายการไหนเงินเยอะ แม่งล่าล่าเงินเหมือนหาเงินตอนแรกหาเงินจากการสอนตอนนี้หาเงินจากการแข่งเออมันรู้ว่าลงปุ๊บแม่งมองชื่อ
หลังเปิดสนามโอเคนะ
ได้เงินแล้วแม่งกวาด
ไม่พี่แต่มือเองนะ
อย่าเลยพี่พอแล้ว
มันกวาดอยู่แล้วลงไปมันก็รู้แล้วว่าคนนี้แม่งกินนิ่ม
ที่กำลังอธิบาย
ต้องเอาไอ้เบนมา ถ้าบอม
ที่กำลังอธิบายครับ
บอมต้นต้องเจอเบนแต่ถ้าปราบไอ้ปราบไอ้ต้นได้นะต้นแบบตีเป็นเด็กเลยนะ ไอ้จริง ไอ้รู้ใจจริงใช่ไหม ล็อกเกอร์ไอ้วิวกลวิทย์อะตัวใหญ่ๆอะสูงเออตบทีพื้นแทบระเบิดเย็ดเท่แม่งยิงเลย
อ๋อจริง อันนั้นน่ะรอยของจริงอ่ะ
อันนั้นหนักหนักสัตว์เลยแบบไอ้ต้นตุ้มต้นตุ้มไม่ได้ นั้นต้นมันคู่ไอ้ภูริ
ป๊อปเอาเปล่าป๊อปเอาไว้เปล่า
ไอ้พี่
แอบมาวินเอาเปล่า หวานเจี๊ยบ บอกก็ตั้งยาวเนี่ย พี่ต้นไง
เอกเหรอ มีไม่มีคนลงเหรอ ลงลงเลย ก็เรียกว่าพี่กูลงดีแล้วพี่ผมไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ยคู่เมื่อกี้ใครชนะวะต้นโผพี่ พี่ต้นโผเป็นไงเมื่อกี้ชนะป่ะ
ชนะชนะ
ขาดป่ะ
ไอ้ขาตอนแรกผมไม่ตามไปห้าศูนย์ไอ้สัส
ใจคอ
เฮีย
ถ่ายวิดีโอไว้ป่ะเมื่อกี้
ได้เบียร์ฟรีสองขวดด้วย
เอาเหรอ
เออติดเดิมพันเบียร์ไว้ นะ พี่ตุ๊กกี้เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนแรกกูเดิมพันแม่งหกขวดแม่งไม่ยอม เรียกเขาอาจารย์สุด พี่บอยครับ ได้พวกมันอ่ะถ้ามันเล่นต่ออีกสักครึ่งชั่วโมง
เฮ้ยพี่ออนบอกกัน
ลูกของกันไปไปด้วย ยังเนี่ย
ไม่มี
เชนอย่าตกไปตัวอ่อนเนี่ย